สวัสดีค่ะ กลับพบกับช่องสาวป่าไร่คนภูไท Mukdahan มื้อนี้เฮามา
ป่าหน่อไม้ค่ะผักผักจากหาเห็ดเห็ดหาเห็ดไร้มือแล้ว วันนี้จะมาหาหน่อไม้
เฮาป่าหน่อไม้กันมื้อนี้เฮา เห็นบ่
ยุง
โอ้ยหลายเลยนี่
แต่ว่าเห็นรถเข้ามา
โอ้ผู้หนูมาเอาวุเอารถอีแตนมาซื้อพุ่นน่ะ
รถอีเต็นมาซื้ออี
เจอลายนี้จัดการเลย
ไปหาเบิ่งซะก่อนว่าเฮาสิได้อยู่ปะ
ป่ะป่ะ
เขาหาเอาหมดแล้วบ่
เอาไปกินได้จ้ะแต่ห้ามเอาไปเยอะ คนสลดนี่ค่อยมีเฮ่อเด้อคนสลดไปนี่
อ๋อใช่ อุ้ยมันเหลืออีกซองเลย เอาไว้แกงเหรอ หน่อย หน่อยหน่อยก็ว่าไม่เอาดอก น้อยนี่ไง
นี่เด็นี่ นี่หน่อยบ่นี่ สุดๆหน่อไม้มื้อนี้ เกลือ
จะเป็นน้ำเอาได้ติ๊กมือก่อน
บักอีหลายนึง
เอาหนึ่ง
ใหญ่ พูดก็หาแล้วเนาะ นับเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด โอ้ยเห็นปะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สิบแปด
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อ่ะ
ปิ้ว
มาหยอดกล้อง สิบแปดเนาะ
ผ้ามาซ้ำ
ก่อนนี้มันมืดจ้ะเราไปสรุปเอาข้างนอกเนาะเดี๋ยวจากจากนอ ก่อนนี้ ใหญ่มากมาก
โอ้ย
โอ้
นอนง่าย ยังไงก็มีอีกนะจ๊ะ โอ้ย ตามนั้นอีก
หน่อสวยๆ เอาผู้ชมนับนำกัน จากนอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ตัวเดียว
ก่อเดียวจ้ะ
หนึ่งกอเท่านั้นนี่ก็เดียวกันเลยนี่ ขอห้าแบบนี้
สิบห้านอ
ครับก็
สุดๆนี่คือผ่ามา
ไม่ถือผ้าโอ้ย ไม่เป็นไร เอาเลยดีกว่า เอาเด้อลูกค้า
ออเดอร์ลูกค้า สั่ง จากกรุงเทพจ้ะ
สั่งได้เด้อผู้ใดจะสั่งกะ เอาอัดใส่ถุงไปเถอะ
สั่งได้จ้ะอัดใส่ถุงส่งไปให้นะจ๊ะ บายต่อ
ตรงไหน เราหักทำงานมาจ้ะ
เอาคุณผู้ชมเบิ่งว่าจะทำมาได้จากนอ ตั้งอยู่นี่เพื่อตาดี ค่อยอยากได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนอ คุณผู้ชมไปหาเด้อได้หกอยู่บ่ เข้าป่ามาได้ประมาณยี่สิบนาที <laughs> เก็บทุ่งนะจ๊ะ
แต่ว่าเขาไม่ได้ซ่อมทางซ่อม
มาทำมาซ่อมลดลงด้วยหน่อยหนึ่งเกือบ
เราตรงเลยอยู่มีไก่ทึ่งไก่ไก่ทึ่งขึ้นมา
อ๋อ ความขาวจ้ะ สวยๆ
ชึบ เอาเนี่ย อ๋อ
ต้องนอนให้มือมือ เออ นี่คุณผู้ชมเห็นบ่ คุณผู้ชมตาดีบ่ ไปเบิ่งเด้อสินอใหญ่ซำเหลอ สุดๆอืมสวย
หักมาก็ได้ค่ะ คือเป็น
นี่เห็นบ่ค่ะจากนอ
จึ๊บ
อืมจ้าเอ๋
นี่น้อยหนึ่ง
หนึ่ง สองนอ
พี่น้อยหนึ่ง อุ้ยสองน้อยพี่
สามนอ
โอ้โห
อยู่ตรงนี้อีกสองนอ
มีแต่นอเคลิ้วเคลิ้วทั้งนั้นเลย
ตอนนี้สุดๆ
ชึบ มึง ลองงามๆอุ้ย
อ่อนมากๆเลย อุ้ย
อันนี้นึกว่าต่อมันนะเบ้อ
นี่คุณผู้ชม มีหนอเล็กอยู่ข้างใต้
อุ้ยคุณก็ยาวนะคุณขอคุณ กล่องมาเลยสักกันว่า อุ้ย อุ้ยวาย
สับผิด
คิดอะไรของมันนักหนาวะ
สับหลุยจ้ะ แถวบ้านเรียกหลุย
ลุยปิด เหรอ ขาโตด้วย โอ้ยนอนนี่แมงบ่นอน ยีหน่อยนอนนี่ก่อน อืม
ความดังชุบชุบ อย่าอย่าก็เสียงซับน้ำใหม่ดังชุบชุบ พอไปหาเห็ดกับเสียงหนูหยุงเหรอ ก็นึกว่าหยุงตอมตัวเองสิตบตัวเองคุณละ ดูคลิปก็ได้ เสียงหยุงมันเฮาในกล้องเสียงสุเหลา แล้วอย่าสิตบบ้องหูตัวเองคุณ
หาทำไม อุ้ย แข็งมา
นี่ บ้าน บ้านพี่น้องเอิ้นแหวงเพื่อนนี่ บ้านค่อยเอิ้นแมงกวาง กินได้กินได้อันนี้กินได้จ้ะ ออกมันมันอร่อยอร่อย เห็ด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 อะไร เห็ดอะไรนี่เห็ดอะไร แน่เกิดทะลุต้นไม้ต้นไม้ทะลุมัน
หมด ขอเนาะสิกัด
ซ่อมหน่อไม้จ้ะ ซ่อมหน่อไม้วนไป หลายคักคัก ถ้าเขามีเก็บปลาหน่อไม้ไว้เขาก็ไม่ได้ไว้กินเด้เขาก็ไม่ได้ หน่อไม้ไว้เอ็ดอยู่เอ็ดกิน ตะกี้กับปลูกมันโซนนี้ปลูกมัน แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วจะปล่อยเก็บไว้เป็นป่าหน่อไม้เอาไว้ให้ วัว เรามีเลี้ยงวัวด้วยเอาวัวไว้ให้วัวมาหากิน กินหน่อไม้ ซ่อมเสร็จแล้วจ้า นี่ เรียบร้อยจ้ะหน่อไม้ค่อย เก็บใส่ถุง นี่ อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ นี่เต็มถุงแล้วตัวนี้ แล้วก็นี่รอซ่อมรอซ่อม สองกระสอบปุ๋ย จ้ามื้อนี้ แล้วก็ <laughs> ใส่ถุงหิ้วใส่กระตาพร้อม
เมื่อยแล้วค่ะมื้อนี้ หลายๆคนก็มาหาอยู่แต่ว่ามันหน่อไม้มันออนไลน์แล้ว ตอนนี้มีทันได้หาหมดคักซ้ำ
สาวจูดี้เก็บหาหน่อไม้อย่างเมามัน
เมื่อยแล้ว หิวข้าวแล้วพร้อมสิมื้อแล้ว
เอาแล้วเอาอีกอยู่
เต็มกระตาน้อย มันเลอะทุงผาย ตาน้อยกับทุง ท้องทุงผาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสาวป่าไร่คนภูไท Mukdahan ให้ด้วยนะจ้า ไปมือเห่ามานี่
ไปแล้วเด้อค่ะวันนี้กลับบ้านแล้วค่ะ พอกันมือคลิปหน้า
อืม
สิไปเสือต้องรอติดตาม
ติดตามชมตอนต่อไป
เออหรือว่าเขาสิมาสอนภาษาผู้ไทยวันนี้หรือเปล่าดีหรือเปล่าวะเอาอยู่บอก <laughs> เมนไวเตอร์คลิป ภาษาผู้ไทยวันนี้มันเว่าเพื่อกันมาแต่ละคำแต่ละคำคันผู้เลยไม่เข้าเจอเพื่อกันเขียนถามไว้ได้เด้อค่ะเขียน คำถามไว้ใต้คอมเมนต์อยากให้เราพูดคำไหน คำไหนที่คุณไม่เข้าใจ
ภาษา ภาษาผู้ไทยของที่สาวปลาไหลพากันเว้าสองคนนี่คือภาษาผู้ไทยกะเลิง
ผู้ไทยผู้ไทยก็เลิก
มีแม่นผู้ใส่ย่อผู้ใส่ย่อสิเว้าอีกแบบหนึ่ง
มันสระเออลายเด้อ <laughs> สระเออมันจังลายแท้วะติ ใครไม่เข้าใจคำไหนให้เขียนคอมเมนต์
ผู้ไทยกะเลิง เม้นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ
ใต้คลิปนะคะ
สอบถามมาได้
แล้วเราจะ มาแปลให้คุณฟังว่ามันหมายความว่าอย่างไรอย่างเช่น
อืม ไม่ใช่
เฮาซีมือ
เฮาสิมือแล้วเด้อ
หรือยัง เฮาซีมือหรือยังเฮาเคอซีมือหรือยัง เฮาเคอซีมือหรือยัง
<laughs> เราใกล้จะกลับแล้วหรือยัง
เออเออถึงหน้าเฮามาแบบนี้ดีกว่าเอาบ่คลิป ภาษาภูไทยวันนี้เออใต้คลิปหลังจากที่เฮาอันนี้แล้วแล้วเฮามาเอ็ดภาษาภูไทยวันนี้ดีกว่าเด้อเออเออดีดีดี คันที่เฮาเว้าดูๆบางคนเขามีเฮาเจิดไหม
ป่าเมื่อเมื่อเมื่อไปเนี่ย
กลับแล้วค่ะวันนี้ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย